สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่เกมเอ่อ FIFA Online สามนะ ก็วันนี้ไม่ได้มาเปิดการ์ดนะครับ ก็ ผมรู้สึกเอ่อตอนนี้ผมมีเอ่อ M นะ เขาเรียกว่า M ใช่ไหม M อยู่ ร้อยแปดสิบเจ็ด M แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้กองหลังเว้ย เออ แต่ผมก็อยากได้ตำนานตัวไอเป็นตัวเนี้ย ผมอยากได้โกตำนานของแมนยู แต่ว่าผมไม่ ผมช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นเกมเลยไง ผมไม่ได้เล่น FIFA เลย แฟนไม่ให้เล่นนะครับ อืม คือแบบ แต่ว่าแบบนานๆทีมานี่ไง เงินก็แบบไม่ได้เติมแล้ว แล้วแบบตังค์ที่เก็บไว้จะซื้อก็ไม่ได้จะเล่นแล้วก็อยากมาปลดปล่อยนะ ผมก็เลยมาตั้งใจว่าจะมาซื้อตำนานกัน นักเตะตำนาน อ๋อ เป็นตัวนี้นะฮะ เออ <laughs> ชื่อผมอ่านไม่ออก ผมไม่รู้จักชื่อมัน อ่านชื่อมันไม่เป็น ดีดีบลูสดีบลอสอะไรของมันนะครับ เออ ก็ตัวนี้เป็นกองหลังนะ ตำนานของทีมอะไรไม่รู้นะ โอเค เนี่ย จริงๆผมอยากได้โกนะ แต่ว่า ผมไม่อยากไม่อยากเติมเก็บตังค์อะไรเงี้ย เออ ก็เลยว่าตั้งใจมาซื้อตัวนี้ฮะ ก็คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะ มาดูมาดูการซื้อนักเตะตำนานแล้วก็ โอน อี เอ็กซ์ พี กัน เออ โอเค ผมจะกดซื้อแล้วนะฮะ จะซื้อแล้วนะ
One they fear.
ตังค์จะเหลือเก้าล้าน
In their tongue he is Dovahkiin,
จะซื้อแล้ว นะ กดไปแล้ว
Dragonborn.
เอ้ย บอกครับว่าเป็นตำนานตัวแรกที่เป็นทีม เอาเอามาใส่ทีมกัน อ่า ตอนนี้ทีมผมราคาตกมากเพราะบวกแตกนะ แล้วก็จะมีเอ่อไมไมเคิลโอเว่นอีกตัวนะ เป็นเอ่อ ที่เขาแจกกันมา แจกมา เออ เราจะมาแทนเอ่อซิโกลามอส W นะของผม ซึ่ง ตัวนี้ เออ เฮ้ย ไม่ใช่โอเว่น พิซซ่า เปลี่ยนตัวนี้ เออ โอเค ดูดีครับ ดูดี ต่อไปคือการโอนเลเวลนะฮะ ก็ มาโอนให้ดูกันเลย จะโอน เอ่อ เขาเรียก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอนของซิโก้ลามอสนะ มา มาให้ทางด้านของ เอ้ย หรือว่าจะโอนของกาเลเบลดีวะ เออ ผมว่าโอนของกาเลเบลดีกว่า อืม จะดีไหมวะ เอ้ย เดี๋ยว เอ่อ เออ ผมว่าผมโอนดีกว่า อืม เอ่อกาเบรียล ทิโกซิวา คือกองหลังผมมีน้อยมาก แต่ว่า เอ่อ กองกลางก็ต้องจำเป็นนะ เอาไงดี โอ้ย คิดคิด คือกูลำบากใจเนี่ย เวลยี่สิบทุกตัว แต่กระเลดเบลก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ โอเค โอนเถอะ โอนตัวนี้ก็ได้ โอ้เวลสิบเก้า เกือบยี่สิบฮะ โอเค เสียงอาจจะเบานะ ก็ขอต้องรบกวนฟังหน่อยนะ เปิดเสียงดังๆหน่อย คลิปอาจจะลงช้าหรือแบบไม่ได้ลง ไม่ค่อยได้ลงนะ ช่วงนี้สอบนะ ก็อย่าลืมมาเข้ามาดูกันนะ อืม โอเคว่าสิบเก้าแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่อันนี้ก็เวลยี่สิบพอดี โอเค ไปกันเลย เปิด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  โอเค เวลยี่สิบแล้วครับ ตั้งแต่ตำนานตัวแรก เย้ อ๋อ ไหนครับไปดูสแต็ก ตอนนี้เหลือสิบเก้า สิบเก้าล้านนะ คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปตีบวกนะ โอ้ย สวยงามครับ ดูดิ ร้อยสิบหก โอ้โห แค่โหดแท้ ดูดีครับ ดูดี ตอนนี้ผมใช้แท็กติก เอ่อ สี่สามสามนะ ก็ไปเอาไปดูได้นะ เป็นแท็กติกแบบ แท็กติก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แท็กติก เอ่อ ปกตินะ เออ อืม จัดเองครับ แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยขยันเล่นก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ <laughs> เออ โอเค ก็ไม่มีอะไรมั้ง ก็มาแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะ ผมยังจะทำคลิปอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ